สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับผมนะครับ เซียนเต้หากินซื่อๆ นะครับผม มื้อนี้บ่ได้พาไปดักนกตกปลานะครับ มื้อนี้พามาเฮ็ดบ่วงหนูครับพี่น้อง ผมเฮ็ดไว้อยู่แล้ว ได้อยู่นี่ ห้าหลัง เฮ็ดของเก่า ของเก่าเฮ็ดไว้มื้อวานนี้ เอ้ย เฮ็ดไว้มื้อเช้านี้ 10 หลังนะครับผม ของเก่าผมมีอยู่ที่เฮ็ดไว้ มีอยู่ 20 แล้วผมก็เฮ็ดเพิ่ม เพราะว่ามันบ่พอ มันมีเสียแหน่ อิหยังแหน่นะครับ ก็เลยต้องเฮ็ดใหม่ นี่ครับ นี่ก็เฮ็ดไปแล้วนะครับ นี่ก็นั่งเหลาได้จักพักหนึ่งแล้วครับผม เดี๋ยวสิพาไปดักหนูนะครับพี่น้อง ก็เขาเริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วแหละครับ ก็รออีกพุ้นละ อีก 2-3 มื้อพุ้นละครับ ผมสิได้พาไปลุย พาไปดักหนูนะครับพี่น้อง เหลาไปได้หน่อยหนึ่ง บ่ต้องแหลมหลาย เอาพอแบบแทงเข้า แล้วก็พอลองเบิ่งครับว่าเฮ็ดประมาณนี้แล้วว่า ลองเอาแทงใส่ดินเบิ่งว่าเข้าบ่ นี่ เข้าครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง นี่ก็ได้พอได้ที่แล้วครับผม นี่ก็เป็นอันที่เฮ็ดไว้เมื่อเช้านะครับ ลนไฟเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เฮ็ดหว่างหนึ่งนี่ครับ เดี๋ยวผมไปเอาอันเก่าให้เบิ่งครับพี่น้อง อันเก่ามันมีบ่วงลวดกับบ่วงซิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง บ่วงลวดกับบ่วงซิ่ง นี่อันสั้นๆ นี่จะเป็นบ่วงซิ่งนะครับผม เฮ็ดเองนะครับ เฮ็ดไว้ 10 หลัง บ่วงซิ่ง อันนี้เป็นบ่วงลวดนะฮะ อันนี้มีอยู่ 20 หลัง อันนี้อีก 10 หลัง อันนี้อีกห้าหลัง ทั้งเบิดกะเท่าไหร่ล่ะ 30 40 45 หลังครับพี่น้อง ทั้งเบิด 45 หลังครับผม เดี๋ยวต่อไปไปลนไฟกันเลยดีกว่าครับพี่น้อง ไปครับ เอาไปลนไฟกันดีกว่า นี่ครับพี่น้อง ลนไปครับผม ลนแล้วผมสิถิ่มไว้ ถิ่มค้างคืนไว้ครับพี่น้อง แล้วมื้ออื่นนี่จั่งเอาบ่วง เอาลวดมาใส่นะครับ เฮ็ดบ่วง มื้ออื่นนี่จั่งเฮ็ดบ่วงใส่ครับ อันนี้ลนไฟแล้วก็เอาถิ่ม เอาตากไว้ก่อนครับ โอ้ ฮ้อน ลนสองฝั่งนะครับผม ลนตรงนี้แล้วก็มาลนตรงมือเฮาจับนำ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนฝั่งเอานะครับ เมื่อกี้นี่ลมพัดใส่ ได้หนีลมมานั่น พอหนีมาสิมาทางนี้อีก ลนแล้วก็ต้องถิ่มตากแดดไว้นะครับพี่น้อง บ่ซั้นแล้วเวลาเราเอาไปดักหนูจั่งซี้ หนูมันสิถืกกลิ่น ผมก็เลยต้องเอาลนแล้วก็เอาตาก ตากเทิงหลังคาไว้คืนนึง แล้วมื้ออื่นเช้าจั่งไปใส่บ่วง โอ้ย ฮ้อน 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 ฮ้อนตัวละ ฮ้อนตัวละ โอ้ย ลม ถ่ายผู้เดียวครับ บ่มีคนถือกล้องให้ ขาตั้งกล้องก็พังครับ นานๆ ทีลงคลิปครับพี่น้อง บ่ค่อยได้ว่างปานใดครับ ถ้าว่างๆ ก็สิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตาม เข้ามาคอมเมนต์ ผมสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับผม ถ้ามีเวลาว่างๆ นะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลล่าหนูก็น่าสิมีคลิปล่าหนูไปยาวๆ อยู่ครับ โอเคครับผม ไปตากไว้ครับ ตากรวมกันกับหมู่ไว้ มื้ออื่นนะครับผม จั่งสิใส่ เอาลวดมามัดใส่นะครับ อันนี้ก็ถิ่มไว้นะครับ ไป เดี๋ยวเอาไปตากไว้เทิงหลังคานะครับพี่น้อง ตากไว้เทิงหลังคาเล้าไก่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งใส่บ่วงครับผม โอเคครับพี่น้อง หลังจากที่เราถิ่มไว้คืนนึงแล้วนะครับ มาใส่บ่วงนะครับผม นี่เป็นลวดดิ เดี๋ยวลวดให้เบิ่ง นี่ครับลวด นี่ลวด ลวดเบอร์ 14 ครับ ลวดเบอร์ 14 โอ้ ลวดเบอร์ 14 นี่ผมใส่ได้เบอร์ 14 ครับ ผมว่าเบอร์ 14 มันกำลังเป็นลวดที่กำลังพอดี บ่ใหญ่โพด บ่น้อยโพด กำลังพอดี เดี๋ยวตัดครับ ผมสิเอาประมาณ 30 เซน เอาครับพี่น้อง มาใส่บ่วงกันดีกว่าครับพี่น้องครับ นี่ ลวด เอ้ย บ่วง หลัก นี่หลักนะครับ 15 หลัก รวมของเก่า รวมของเก่าอีกอะ 30 40 หลัก นี่ ลวดครับผม ผมสิใส่ประมาณ 30 เซน กะกะเอาโลดครับพี่น้อง กับฟุตหนึ่ง นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับนี่ ตัด โอ้ ครีมไหม ครีมดีโพดครับพี่น้อง เดี๋ยว นี่ครับ ใส่กรรไกรตัดเล็บแทนเลย ตัดไปเลย นี่แล้วก็ตัดนะครับ สักสองอันก่อน นี่สำหรับผมนะครับ ผมสิวัดขึ้นมาประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้ เขาเสียบให้เสียบประมาณพี้นะครับพี่น้อง ให้เสียบอยู่ประมาณพี้ ก็วัดนี่ ใส่ โอ้ ผมลืมเฮ็ดอันนี้ก่อน เฮ็ดบ่วงอันนี้มันก่อน เฮ็ดห่วงมันก่อนครับพี่น้อง บิด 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 ถ้าย้านบิดบ่แน่นกะ นี่ครับผม คีมนี่แหละครับ บิด บิดเลย แต่งดีๆครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสิหลุด เวลาเพื่อนหนูมันติดแล้วมันหลุดออกสิครับพี่น้อง นี่ งอ ผมสิเหลือปลายไว้ เหลือปลายไว้หน่อยนึงนะครับ แล้วผมก็สิงอ เห็นบ่ แล้วผมก็สิงอเข่า โอ้ย บ่เห็นกล้องบ่โฟกัสให้ นี่ใส่ ใส่ลงไปครับ ปึ๊บ ปัดขึ้นมาคือเก่าครับ นี่จากปลายขึ้นมานี่ ประมาณนี้ แตะใส่ปึ๊บ โอเค บีบเก็บปลายนะครับ บีบเก็บปลาย ปากคีมมันเป็นอย่างวะ หนีบเข้ากันปุ๊บมันก็จะเบนออก โอเค นี่ครับพี่น้อง แล้วแล้วครับ หนึ่งหลัง เดี๋ยวขึ้นนี่ให้เบิ่งเลย เวลาเอาไปใส่ เราใส่เป็นพวกอันนี้ก็ได้ครับ ขวด M100 เอาขวด M100 หรือกระป๋องกาแฟก็ได้ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับผม เรียบร้อยครับ เห็นป่ะครับ นี่ครับผม ใส่ไปเสียบไปปุ๊บ ดูแลนะ เรียบร้อยครับ โอ้ย ประตู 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 โอ้ย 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 สนอ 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 เสร็จแล้วครับ หนึ่งหลัง นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เหลืออยู่สองหลัก เฮ็ดได้ไปหลายอันแล้วครับนี่ นี่เหลืออยู่สองอัน ประมาณฟุตหนึ่งอะครับ ประมาณไม้บรรทัดหนึ่ง ได้คีมใหม่มาละ ไผว่าถนัดใส่มือก็ใส่ครีมได้ครับ แต่ผมมักใส่มือ บีบลง ใส่มือก็สิเจ็บแน่นะครับ ลวดมันแทงมือ ลวดมันปักมือครับผม นี่ครับเรียบร้อย ต้องเฮ็ดสวยๆงามๆสิครับนี่ เห็นบ่ คือเก่าครับ วัดขึ้นจากปลายขึ้นมานี่ ปึ๊บ มาประมาณที่ นี่ก็เอาสักประมาณข้อนิ้วหนึ่งครับนี่ เรียบร้อยครับ หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง เอาปลายลวดจุดใส่ นี่ครับ ไม้บรรทัดหนึ่ง ปล่อย ตัด ตรงนี้นี่เราต้องอย่าเฮ็ดน้อยเกินนะครับ เฮ็ดหูบ่วงตัวนี้เราต้องเฮ็ดใหญ่แบบประมาณนึง บ่ต้องใหญ่เกินไป บ่ต้องน้อยเกินไป แบบพอดีพอดีครับ เพราะว่าน้อยเกินไปเนี่ย หนูมันสิหลุดง่าย มันสิขาด ประมาณตะปู หูกับประมาณตะ ถ้ากะระยะบ่ถืกก็เอาตะปู 3 นะครับพี่น้อง นั่นนะครับ ประมาณตะปู 3 บีบปึ๊บ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับนี่ อย่างเก่าครับ วัดขึ้นมา นี่ ปึ๊บ นี่ประมาณกะ นี่ก็เอาลวดนี่ใส่ประมาณข้อนิ้วหนึ่งครับ จับ ปึ๊บ เคียนมาที่นี่ ถ้ามันบ่แน่นกะ นี่ คีม นำไปเลย ปึ๊บ คีมนี่อย่าหมุนแน่นหลายเลย หมุนแน่นหลาย ลวดสิขาด เรียบร้อย นี่ครับผม แน่นตึก เบิดแล้วครับพี่น้อง ครับผม กะเป็นบ่วงที่เราเฮ็ดไว้ทั้งเบิดนะครับ 15 หลัง 15 หลัง ของเก่าที่อยู่กระเป๋านี่ เห็นไหมครับ อยู่กระเป๋านี่อีก 10 หลัง 30 หลัง โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณครับ